มาดูอาการเครื่องวูบนะครับ เป็นที่อะไรนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ จะเห็นว่า เร่งไม่ขึ้นนะครับ เร่งไม่ขึ้น ตัวนี้ผมเคยเจอ ฟันธงเลยว่าจะเป็นที่ ลีดนะครับลีดตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะแกะดู ว่าใช่ไหมนะครับ นะครับ พอเราแกะน็อตออก2ตัวเราจะรู้เลยนะครับว่าเป็นที่ลีดจริงไหมนะครับเนี่ยเห็นไหม ลีดฝั่งขวานะครับ น่าจะหักไปแล้วนะครับ เหลืออยู่ฝั่งเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกัน แป้นยุคนี้ดีมากนะครับ ยุคเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วจะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ แต่สมัยนี้มันจะเป็นพลาสติกกันหมดแล้วนะครับ นี่เนี่ยแผ่นลีด เนี่ยครับ หักไปแล้วนะครับ ถามว่ามันช่วยอะไรนะครับ แผ่นลีดก็คือ มันช่วยเปิดปิด อากาศตามรอบนะครับ รอบต่ำก็จะ เปิดได้นิดเดียว รอบสูงก็จะเปิดใหญ่นะครับ มันจะช่วยควบคุม ไม่ให้อากาศเข้าเยอะนะครับ ถ้าเข้าเยอะมันจะวอดนะครับ อากาศเข้าน้อยหรือเข้าเยอะมันต้องสัมพันธ์กับน้ำมันนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็เราก็จะใส่กาวเอานะครับ ไม่ต้อง ใส่ประเก็นนะครับ นี่ของเก่า ก็ขูดประเก็นออกแล้วนะครับ ขูดได้ประมาณนี้แหละนะครับ ข้างในก็ล้างได้นะครับ ล้าง ข้อเหวี่ยงล้างอะไรก็ได้นะครับ นี่จะเป็น ลีดเดิมนะครับ แป้นลีดเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแค่ใบ ลีดครับ เดี๋ยวเราจะอัดกาวกันนะครับอัด ทากาวไม่เยอะนะนิดหน่อยแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับ